ครับผมทักทายสบายดี ตอนนี้เฮาอยู่ตลาด สำโรงนะครับ ตรงอิมพีเรียลนะครับ มื้อนี้พาน้าน้ามาจากต่างจังหวัดแล้วเขาเลยมาชิลนะครับ มานั่งชิลๆกัน ตรงร้านเบียร์นู้นครับ ตอนนี้จะกลับบ้านกันแล้ว นะครับ ตอนนี้จะกลับบ้านกันแล้ว อุ๊ย ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับ ตอนนี้ดึกแล้วนะครับ เอ่อ สี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ว้าว ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ ผมก็จะกลับบ้านแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่สำโรงนะครับ อยู่ ข้างหลังโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์นะครับ อยู่ข้างหลังอิมพีเรียลนะครับ ทุกอย่างเริ่มปิดตัวลงแล้วนะครับ นอกจากร้านเบียร์ตอนนี้ วันนี้เข้ามา นั่งชิลอยู่หลังอิมพีเรียลนะครับ น้ามาจากจากต่างจังหวัด จริงๆเราอยู่ไกลจากอิมพีเรียลมากนะครับ เราอยู่สุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ผมมาธุระแถวนี้ก็เลยพานางน้ามานั่งชิลนะครับ ไปกลับบ้านกันรถรออยู่ ไปกลับบ้านกันนะครับผมรถรออยู่ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกมื้อนะครับ ไป กลับบ้านกัน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเขาคาดเบลผมรู้อยู่ เยอะที่สุดไม่ใช่เยอะ ไม่ใช่เยอะพอสมควร ที่สุดเลยอ่ะ ภาษีขึ้นขึ้นเยอะโหสุดยอดอีหลีประเทศเฮาแย่มากเลยข้อยสิบอกให้อีหลีข้อยติดตามข่าวมาตลอดเรื่องเงินเรื่อง อื้อข้อยนี่ฉลาดดีภาษีเนาะทำนี่เลาเป็นจั่งซี้ล่ะอีหลีเลาเอาประเทศเลาเลาเอาไว้ก่อน อันอื่นอื่นช่างมัน
เอาทางลงให้ลงทางไหนเนี่ยมันปิดแล้วเนี่ย
ไปตามไปตามที่เขาให้ไปนี่ครับ
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ห้ามห้ามห้ามเขาบอกห้ามไหม
ไม่
เธอไปตรง
ห้ามเขาปิดหมดแล้วอ่ะ
เขายังลงกันอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย
เขาไม่มีให้ลง
เนี่ยทะเลาะกันนี่เดี๋ยวผมจะพา เดี๋ยวผมพาไป ตรงไปเลยครับผม โอเค ตอนนี้อยู่อิมพีเรียลสำโรง ตอนนี้อยู่อิมพีเรียลสำโรงนะครับ อืมทำก็คือกะกับ อืม เนาะ อ้าว ไปเลยครับ ไปตรงนี้แหละ
เขาไม่ให้ลงอ่ะ อันนั้นไม่ให้ลงก็เหลืออันนี้ให้ลง
เอ้า ใช่ อืม ที่นอนข้างบนนี่ไง เขามาส่งถึงเวลาเขามาส่งของแล้วไง ลง อืม ฉลาดเห็นไหม ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อืม น่ารักที่สุดเลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
เยอะ
เราจะตรงไปสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ด สักบาท
อะไรก็ไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้ดูหน่อย
เห็นไหม
น่าจะเกินเวลา
ใช่ไหมครับ
นี่ไง
ยี่สิบบาท โอเค ขอบคุณครับ อืม
เกินสามชั่วโมง
เกินอยู่แล้ว
ขี้โม
อะไรนะ
ขี้โม
ใครใครขี้โม้
<laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้ใครขี้โม
อืม น่ารักกุ๊ก น่ารักกุ๊กกิ๊บ น่ารักกุ๊กกิ๊บอืม
โมเยอะ
อืม ไม่หรอก ถ้าผมอดทนมันไม่ได้ ไม่มีใครอดทนมันได้แล้ว ตอนนี้เราจะกลับไปสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดครับผม ว้าว อันนี้เป็นทางขึ้นถนนสุขุมวิทของอิมพีเรียลสำโรง ว้าว ว้าว